เจนซีมีคำถาม กับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แทนพี่เบสมาจากสำนักงานคุ้มครองพยานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตามชื่อเลยครับสำนักงานคุ้มครองพยานเราก็จะคุ้มครองพยาน ถ้าเขาไปเป็นพยานแล้วโดนคู่กรณีข่มขู่เนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการคุ้มครองพยานกำลังจะให้การเป็นพยานเนี่ยก็ขอคุ้มครองได้ไปให้การแล้วก็ขอคุ้มครองได้ ให้การเสร็จแล้วก็ยังขอคุ้มครองได้จนกว่าความไม่ปลอดภัยมันจะมันจะหมดไป
อืมเข้าใจง่ายๆคือเป็นการดูแลความปลอดภัยในทุกๆด้านให้กับคนที่เป็นพยาน
ไม่ใช่เฉพาะตัวของพยานบางครั้งเนี่ยการข่มขู่เนี่ยมันไม่ได้ขู่โดยตรงไปที่พยานนะ มันไปขู่ หาลูกก็ได้ไปถ่ายรูปลูกที่โรงเรียนลูกพยานที่โรงเรียนเนี่ย
เหมือน
พ่อแม่พี่น้องเนี่ยสามารถร้องขอคุ้มครองได้ทั้งหมดนะครับ เราต้องดูแลทุกคนที่ที่เกี่ยวข้องกับพยาน รัฐนะครับดูแลทุกอย่าง อย่างแรกเลยสิ่งที่เขาจะได้ก็คือค่าอาหารและเครื่องดื่มแล้วก็ค่าเสียประโยชน์ทำหาได้เนี่ยสมมุติเขามาจากจังหวัดไหนเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำของจังหวัดนั้นเท่าไหร่ ได้ตามนั้นการกินอยู่เนี่ยมันมันพอใช้อยู่แล้วเพราะว่า เดินทางไปไหนธุระจำเป็นอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่พาไปหมด เซฟเฮาส์ก็ไม่ต้องไม่ต้องดูไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเรื่องค่าที่อยู่อาศัยอย่างเงี้ยครับ เหมือนเขาเป็นคนในครอบครัวเรา ล่าสุดที่รับมาเป็นเด็ก เห็นการกระทำรุนแรงเราเอาเขามาเนี่ยสภาพจิตใจเด็กเนี่ยย่ำแย่มากอย่างแรกที่เราต้องทำเลยรับมาปุ๊บ เราประสานสถาบันนิติวิทยาเพื่อ ประเมินประเมินประเมินสภาพจิตใจ อย่างที่สองเราดูสภาพร่างกายของเด็กเขาก็จะมีแผลเนี่ยเต็มตัวเนี่ยเยอะมากเราก็ประสานโรงพยาบาล เราพาน้องไปรักษาต่อไปที่เราทำคืออะไรน้องอายุเก้าขวบจบปสามมา เราต้องไปประสานหาโรงเรียนให้น้องได้เรียนต่อบางเคสเนี่ยเจ้าหน้าที่อ่ะ ไปเป็นผู้ปกครองแทน
เหมือนมีลูกคนหนึ่งเลย
ไปมอบตัว ใช่ เจ้าหน้าที่เนี่ยทำทุกอย่างนะครับไปส่งโรงเรียนไปรับไปส่งสอนการบ้าน ประชุมผู้ปกครองอะไรทุกสิ่งอย่างซื้อหนังสือซื้อเสื้อผ้าอะไรเนี่ยเราจัดการให้หมด หลายๆเคสตอนเราไปรับมาเนี่ยโดยเขาถูกกระทำเนี่ยผลการเรียนเนี่ยหนึ่งกว่า หนึ่งจุดเก้า แบบด้วยด้วยกลับมาบ้านแล้วเขาโดนกระทำรุนแรงเยอะอย่างเงี้ยครับแต่พอมาอยู่กับเรานะครับ สามจุดเก้า สี่จุดศูนย์ศูนย์ มีหลายๆเคสที่ได้ได้ทุน แล้วก็ได้ได้ทุนศึกษาต่อจนกว่าจะจะสุดความสามารถเขาก็คือ มูลที่อาจจะส่งต่อไป ป.ตรี ป.โท ป.เอกจนกว่าเขาจะไม่อยากเรียน พอเรามาทำงานเนี่ยเราจะได้รู้สึกว่ามันคืองานที่ เราได้ช่วยเหลือคนเราได้เห็นชีวิตที่ครอบครัวที่มันกำลังจะพัง เรายื้อกลับเข้ามาให้เขาสามารถไปต่อได้อย่างเงี้ยครับ ด้วยความที่เขามั่นใจในการคุ้มครองพยานเนี่ยเขาเขาก็เลยกล้าที่จะสู้ มันทำให้เราแบบทำงานชิ้นหนึ่งเนี่ยเรามีความภูมิใจแล้วว่าเฮ้ยเขาได้ดีนะเขาไปเด็กได้ไปเรียนต่อนะคนนี้ได้กลับไปทำงานนะ คนนี้แบบครอบครัวเขาได้กลับมาอยู่กันเหมือนเดิมนะอย่างเงี้ยมันคือมันคือความภูมิใจของเรา
คือต้องบอกก่อนนะ ว่าผมมันไม่ได้มี passion ก่อนมาทำงานที่นี่แต่แรกอยู่แล้วคือหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็คือทำงานปกติแต่พอได้มาอยู่ที่กรมเนี้ยเรารู้สึกว่าคือกรมเนี้ยทำหน้าที่หลากหลายมากจนเรารู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมกรมนี้ถึงทำงานหนักจังทำไมถึง ต้อง สิทธิเสรีภาพต้องเน้นอะไรอย่างนี้ทุกอย่างซึ่งพอได้มาทำงานจริงก็รู้ว่าอ๋อคือ คือกรมเนี่ยให้ความสำคัญกับประชาชนทุกคนเรื่องของสิทธิ์ ตั้งแต่เกิดจนตายอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีสิทธิ์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอด แล้วก็คิดว่า <coughs> ผู้บริหารเขาก็ ให้ความสำคัญกับกับ กับหน่วยงานเนาะยิ่งมาเป็นหน่วยงานคุ้มครองพยานเนี่ย คิดดูด้วยความสำคัญมันเกิดขึ้นยังไงเราต้องอาวุธปืนต้องมีเสื้อเกราะต้องมีการฝึกทักษะทั้งที่กองอื่นเนี่ยเขาไม่ได้มีหนักขนาดเราใช่ไหมเหมือนว่าเราก็ต้องไปเน้นกลายเป็นว่าเราเป็นหน่วยงานที่ปฏิบัติสองอย่างคือเรามีทั้งงานวิชาการด้วยนะของคุ้มครองพยานแล้วก็มีงานปฏิบัติด้วย ก็เลยคิดว่าเออการได้มาอยู่ตรงเนี้ยก็คือหมายถึงว่า มันก็เป็นความท้าทายหนึ่งของชีวิต
การขอคุ้มครองเนี่ย เรามีช่องทางในการยื่นเนี่ยร้องขอคุ้มครองเนี่ยเยอะมากๆเลยตั้งแต่ ฉันไปถ้าบ้านใกล้โรงพัก ทุกทุกอำเภอทุกจังหวัดมันมีโรงพักอยู่แล้วร้องขอผ่านโรงพักมาก็ได้แต่เรื่องทุกเรื่องจะส่งมาที่เราหรือถ้าไปใกล้ศาลากลางจังหวัดก็สำนักงานยุติธรรมจังหวัด ก็รับเรื่องร้องขอคุ้มครองพยานเหมือนกัน หรือว่าตึกกระทรวงยุติธรรม ศูนย์บริการร่วมแล้วก็รับรับขอคุ้มครองพยาน เดี๋ยวนี้หลายหลายหน่วยงานเนี่ยเอากฎหมายเราไปใช้ก็จะมีทั้งปปช ปปง ดี เอส ไอ อะไรเงี้ยครับ รับรับร้องขอคุ้มครองพยานได้หมด แทบจะทุกช่องทางที่สามารถติดต่อมาถึงเราได้อะ
ทุกอย่างใช่ ใช่
เรารับได้หมด
ทางโทรศัพท์ล่ะคะ
ศูนย์สองหนึ่งสี่หนึ่งสองเก้าห้าแปด
อันนี้ก็เป็นสายตรงเลยค่ะ
แล้วก็ สายตรงแล้วก็มีเบอร์เบอร์ตรงเป็นเบอร์โทรศัพท์ของสำนักงานเลยก็คือ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ หกศูนย์หกหนึ่ง หรือว่าถ้ายังไม่แน่ใจว่าจะเข้าข่ายหรือเปล่า หรือว่าอยากช่วยอยากต้องการความช่วยเหลืออะไรด้านของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็หนึ่ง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 กดเจ็ดเจ็ดโทรเข้ามาได้
เป็นช่องทางการติดต่อเพื่อขอสิทธิ์ในการคุ้มครองได้ค่ะ
ใช่
ใช่ครับถูกต้องครับประมาณนั้น
ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ครอบคลุมแล้วก็ทำงานแบบคุ้มครองพยานแบบครอบครัวจริงๆก็ขอบคุณทั้งพี่แทนแล้วก็พี่เบสที่ได้มาเล่าให้ฟังค่ะ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็อยากจะให้พี่เอ็มออนนะคะ ช่วยฝากอะไรสักนิดเกี่ยวกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพค่ะ
พวกพี่เนี่ยอยากจะให้ประชาชนเนี่ยทุกคนเลยนะทุกกลุ่มเลยค่ะมีความรู้เกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพนะคะโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางค่ะแล้วทุกคนก็กล้าที่จะมาใช้สิทธิ์ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคืออยากให้มีความหวังนะคะกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพแล้วก็กระทรวงยุติธรรมนะคะในส่วนทุกคนที่มาใช้สิทธิ์ก็อย่าลืมนะคะใช้สิทธิ์ของตัวเองแล้วก็ต้องเคารพสิทธิ์ของทุกคนด้วยค่ะ